สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ย้ายไปก่อนครับผม
พูดไม่เสียงไม่ออก มันเสียงไม่หลอดเสียงเสียไปข้างหนึ่ง
ก้อนเนื้อ
วันนี้บอสมาหายายสวยนะครับ เพราะว่ามื้อมื้อแลงนี้เราเล่นอยู่ขอนแก่น มื้อนี้หัวหน้าก็เลยแวะมาหาคุณยายอีกรอบนะครับ แล้วก็มีญาติผู้ใหญ่มา
ใส่ถุงไปเด้อ
หายายนะครับ <coughs> ป๊า
ใส่ถุงไปเด้อ
ด
บอกบอกยายใส่ถุงไปพี่
ขอแน่สิ
เบิ่งแน่
ตอนนี้
เบิ่งแน่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ขอเบิ่งแน่เสียงหยัง
ขอเบิ่งแน่
เด้อ
เบิ่งแน่เสียงหยังแม่เจ้าอยา
ขอแน่
มาเบิ่งแน่ให้เบิ่งซื่อๆบ่เอาดอก บ่เอา
ป๊าดบัตรพีวิตขึ้นก็ยกง่ายๆแท้
ผู้ดูแลไง
อืม
ผู้ดูแลเราขัดใจไม่ได้
อย่าว่า
เว่าหยังนี่ต้องเฮ็ดน้ำเลย
อืม
อาบน้ำบ่ใส่สบู่ก็บ่ได้เด้
เอออาพุทธสมมุติว่าบ่อาแม่ก็ไปดิบอก
อืมยายแข็งแรงแล้วพี่น้อง นอนดีบ่
ยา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 
อืม อย่าลืมเด้อล่ะ
อันนี้คืออะไรไม่ใช่ยา อันนี้ไม่ใช่ยาอันนี้ของแม่
เฮาต้องมีส่วนเดียวเนาะ
เขาบอกว่าของแม่กับของแม่ ของแม่กับของของบอย
อืม
เอา
อ้ายเอาอันนั้นลงมาไป
เอา
นม
นม
ยัง
อยู่ในรถ นมอยู่ในรถแปลว่า
เจ้าตัวเจ้าลงมาเจ้าไป
อ้ายแปลก่อน
อันนี้มันยำยายังน้ำมันตะปาหรือว่ามัน
แม่ มันจะวิตามินซีต้องอ่าน
ไปแล้วพี่น้อง
อะไร โหมา